กินเกี๊ยวทอด เกี๊ยวทอดพันเห็ดเข็มทองแล้วก็ อ๋อ สวัสดีจ้าน้องแอม ไส้กรอก อืมร้อน <coughs> ท้องร้องเลย อืมวันนี้กินข้าว ต้มปลา กินเผื่อพี่หนิงด้วยนะพี่หนิงไม่กินข้าว นี่กินกระพงปาปริก้าด้วย เดี๋ยวน่ากินค่ะมากินด้วยกันค่ะกรอบมาก
มีตังไม่เกี่ยวลูก
ตัวอะไรดำๆตัวอะไรดำๆตัวอะไรดำๆนั่งข้างๆอืม มีตังตัวอะไรดำดำ อร่อยเหรอ
ก็อร่อยดี โอเคมีบอกกินปลาจืดๆอะไรนะมีตัง เฮ้ย
น้องถามไลฟ์สดยังไงครับพี่ชาย
ก็มีผู้ติดตามหนึ่งพันคนขึ้นไปฮะ แล้วก็มันจะมีขึ้นให้ไลฟ์สดได้
ลูกสาวพี่หนิงน่ารักจังอยากเลี้ยงจังแต่เลี้ยงไม่ได้
อืมถ้าจนไม่มีใครแย่ง อืมอืม น่ะแม่โยนอะไรไม่ให้นะ
ก็รอดอ่ะข้าวกินแล้วก็ต้องมาขอให้ได้มา แซะก็แซะแม่ก็ยังดีขอให้ได้ก็แซะ สวัสดีจ้า กินอะไรถ้าไม่มีผักกินข้าวกินแม่แซ่บ ต้องมีอ่ะ ผักหมดสวนมีชื่อผักอะไรบ้าง ทุกอย่างที่เป็นผักอะจ้ะพี่หนิงเรียกผักหมดสวนหมดแหละ <coughs> เวลาพี่หนิงกินผักอะจ้ะ อะไรที่เป็นผัก คือมาเรียกจนติดปากแล้วอะ มันมันขมด้วย
อะไรขม
อืม
ดู
โอ้ยพี่หนิงทำให้หิวอีกแล้ว อืม พี่น้องผัวอ่านไว้
เฮ้ยเราไม่ได้หันเรามาจากไหนเนี่ย
อืม
กินไปเถอะเราไม่กินอยู่แล้ว อ๋อ
อืม
คนเนี้ย เป็นติ่งเป็นเป็นเมนเจนนี่นะน่ะ ลูกเจนนี่ เราจำได้
อืม คุยกันได้ อืม เดี๋ยวดังนะเธอ เดี๋ยวดังไปไหม นางแข่งกับแม่เลย ใช่ค่ะ
<laughs> ของไอ้เจนนี่นั่นอยู่เหนือเหนือไปแล้วฮะ น่ารักตะมุตะมิตัวปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กเนาะ
พี่ไอพี่ไอก็เอาอยากจะเอาตั้งเป็นรูปโปรไฟล์เกรงใจ
โอ้โหจะมาแทรกอย่างนี้มาได้ดู วันนี้กินเกี๊ยวทอด ไส้กรอกอีสานย่าง
อืม
มีปลาทอดด้วยแล้วก็มีลูกชิ้นทอดด้วยเอ้ยไส้กรอกทอด
อืม
ฮ่าฮ่าฮ่า กินด้วยกันไหมฮะ อร่อยนะ
หนูชื่ออะไรเอ่ย โควิดที่นั่นเยอะไม่มีเลยจ้ะ อืมมันเป็นยังไงไม่ต้องโควิดที่นี่ไม่มี
อืม
ไม่มีแล้ว ชื่อหมวยอืมน้องหมวย ยินดีที่ได้รู้จักนะคะน้องหมวย
ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนะน้องหมวยนะ
น้องหมวยเข้ามาบ่อยอย่างนั้นเนาะใช่ไหม
ไม่ไม่ค่อยเพิ่งเคยเห็นวันนี้
น้องหมวยเพิ่งเข้ามาดูใช่ไหม สวัสดีค่ะน้องมินนี่ น้องแนน สวัสดีครับน้องคิม
สวัสดีครับ
วันนี้กินเกี๊ยวทอดไส้กรอกทอดไส้กรอกอีสาน ขาดไม่ได้คือผักหมดสวน เกี๊ยวทอดหมูพี่ไอซ์ห่อ
อืมอ๋อน้องบอกว่าเพิ่งมา
อืม
ปกติน้องมาไม่ทัน เพิ่งเคยมาทัน
กินข้าวพร้อมกันเลย วันนี้ไม่พี่หนิงได้กินข้าวกินเกี๊ยวทอด หนังน้องแข็งมันแข็งอะไรทำ
เออ
ว่าว่าเป็นและกะว่าว่าเป็นเลยอีสานน่ะ เจ็บกกลิ้น พี่หนิงว่าอีสานมาเป็นจักหน่อย
เออ <coughs> มินนี่บอกว่าวันที่ห้าวันที่หกบวชหลานชาย <coughs> น้องหมวยบอกว่าหนูชอบเปิดคลิปพี่ตอนกินข้าวแล้วก็กินข้าวตามแล้วก็เปิดคลิปเดินเวิร์วนไป
อืม
ที่โคกสลุงวันที่ห้าที่หก พี่มินนี่ บวชหลานวันที่ห้าที่หกที่โคกสลุงเขาเชิญ
อืม ห้าหกเหรอต้องดูเดี๋ยวต้องขอพี่หนิงขอดูตารางก่อนนะคะ ขอดูตาราง ก่อนนะคะน้องมินนี่เดี๋ยวยังไงพี่หนิงจะบอก
นักแชทมาคุยกันเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ